เป็นที่ฮือฮากันเลยนะครับหลังจากที่มีสื่อเขมรเจ้าหนึ่งได้ออกมายืนยันด้วยคลิปวิดีโอว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่วัดอังกอร์เนี่ยมันมีวันละ1ล้านคนจริงๆนะครับโอ้ my god สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของนะด้วยกันแล้วกันนะใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมาก สำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับวัดอังกอร์นะครับโดยในช่วงประมาณสัก 1-2 วันที่ผ่านมานี้นะครับอยู่ดีกระแสวัดอังกอร์เนี่ยมันก็กลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งหลังจากที่มันมีสื่อเขมรเจ้าหนึ่งได้มีการลงข่าวใหญ่โตไว้เลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยวัดอังกอร์ของกัมพูชามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมวันละ1ล้านคนเลยนะครับได้ยินไม่ผิดครับวันละ1ล้านคนเรียกได้ว่าเป็นที่ตกอกตกใจของชาวโลกกันเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอนักท่องเที่ยวมาวันละ1ล้านคนนี่คือเดินกันแทบไม่ได้เลยนะ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีการประกาศออกมาจากสื่อในกัมพูชาอีกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็มีการมอบรางวัลอะไรให้กันด้วยนะครับประมาณว่าเป็นเหมือนกับรางวัลเหรียญทองที่มีนักท่องเที่ยวแซงชาติอื่นในเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็เป็นสื่อภายในประเทศกัมพูชาของเขาเองนะครับที่ลงข่าวนี้ยังไม่มีสื่อนอกที่ทำข่าวเอาไว้แต่อย่างใด ทว่าในสายตาของชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาที่วัดอังกอร์วันละ1ล้านคนคือขนาดสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระดับโลกใหญ่ๆเนี่ยยังไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปมากมายขนาดนั้นเลยนะครับและวัดอังกอร์เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดที่จะพอรับท่องเที่ยวได้1ล้านคนในวันเดียวคือมัน impossible มากๆอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มีกระแสต่อต้านว่าไม่เชื่อจากชาวต่างชาติก็จะมีสื่อกัมพูชาที่ชื่อว่า TNM ได้มีการถ่ายทอดสดเป็นคลิปวิดีโอมาลงในช่องของตัวเองนะครับว่าดูเองกันละกันว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่วัดอังกอร์มากมายมหาศาลแค่ไหน แล้วก็ได้มีการเขียนแคปชั่นแบบแจ๋วๆเอาไว้ด้วยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาที่วัดอังกอร์ มันแซงหน้าเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหก็นี่ออกตัวแบบรุนแรงไม่เกรงใจใครเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาแห่แหนคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดบางคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็แสดงความดีใจนะครับส่วนบางคนก็ยังคงสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้หรอที่ในตอนนี้นักท่องเที่ยวอยู่ที่วัดอังกอร์เยอะแยะอะไรขนาดนั้นเพราะทำไมเศรษฐกิจโดยรวมของกัมพูชามันดูไม่ดีขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนกัมพูชากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่สื่อกัมพูชาหลายต่อหลายสื่อได้มีการพยายามอ้างว่าในตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยแซงหน้าประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคอมเมนต์แรกก็บอกว่าโอ้ยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาจริงๆนี่เรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโม้หรือเปล่านั่น ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนกัมพูชาเข้ามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้โม้ครับ อันนี้ได้รับการยืนยันออกมาจริง ๆ แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็มีเข้ามาตอบอีกนะครับเขาบอกว่าถ้าหากดูเป็นรูปเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องโกหก แต่นี่มาเป็นคลิปวิดีโอสงสัยมันจะไม่ใช่เรื่องโกหกซะแล้วสิ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยชาวเวียดนามจะได้มีเรื่องให้โม้กับชาวต่างชาติกันอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นอะไรที่น่ายินดี อย่างนี้เราจะต้องอวดให้ชาวต่างชาติรู้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อมันอาจจะเป็นรูปในอดีต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่จะแซงนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ชาวต่างชาติรู้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโง่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว้าวเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่กัมพูชาเยอะแยะขนาดนั้น แต่ก็อย่าใส่ใจกับชาวต่างชาติมากกว่าที่จะใส่ใจกับชาวกัมพูชาที่เป็นชาวท้องถิ่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นผลประโยชน์เฉพาะกับคนรวยเท่านั้นแหละ คนจนก็ได้แต่มอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แหละคือความจริงกัมพูชาคือโนหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าจะมีเงินไหลเข้าประเทศเยอะเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลประโยชน์กลับลงมาสู่ประชาชนที่ยากจนหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้ข่าวที่ปล่อยออกมานี่มันคือความจริงด้วยเถิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเบอร์หนึ่งยังไงก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากได้เงินจากยอดเข้าชมมากเพียงพอ กรุณาซ่อมแซมวัดอังกอร์ให้มันดูดีมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศข้างเคียงหาว่าเราโม้แต่ในตอนนี้เห็นความจริงแล้วสินะว่ามันเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันดีจริง ๆ แหละที่วัดอังกอร์มีชาวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมเยอะ แต่ถ้าหากพูดถึงความจริง เรายังเทียบกับข้างบ้านไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาอีกแล้วข่าวหลอกลวงเอาไว้ปั่นหัวคนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากมายขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าหากคุณลงข่าวปลอมแบบนี้มันจะยิ่งทำให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไปที่ประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้เป็นเรื่องจริงอย่างที่ข่าวออกมาด้วยกันละกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาตรงๆนะวัดอังกอร์มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดผมได้ยินไม่ชัด ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรเนี่ยเข้ามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าก็เพราะมีคนอย่างคุณนี่ไง ที่พยายามด้อยค่าประเทศตัวเอง คุณไม่มีความภูมิใจในแผ่นดินบ้านเกิดของคุณเลย มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจมากๆ ยิ่งคุณพูดแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เป็นเรื่องตลกของชาวต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่วัดอังกอร์ทำไมผมไม่เห็นมีฝรั่งเลย มีแต่คนเวียดนาม เออว่ะพอน่าสังเกตในคลิปดูดีๆเนี่ยก็หลักๆ แล้วจะเห็นแต่คนเวียดนามนะครับตอนแรกนะนึกว่าเป็นคนจีนซะอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในอนาคต หลังจากนี้เราจะต้องทำความสะอาดวัดอังกอร์ให้ดี ให้มีความสวยงามมากกว่านี้อีกหลาย ๆ เท่า เมื่อมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเขาจะได้บอกกันปากต่อปาก และหลังจากนั้นชาวต่างชาติก็จะเดินทางเข้ามาอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเลิกโม้เถอะอายประเทศเพื่อนบ้านเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าส่วนตัวผมคิดว่ายังไงนักท่องเที่ยวก็เลือกที่จะเดินทางไปที่ประเทศไทยมากที่สุด ประเทศไทยมีแต่ความสะดวกสบาย มีรถรับส่ง มีไกด์ มีหลาย ๆ อย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติ แล้วกัมพูชามีอะไรบ้างล่ะ ในตอนนี้ชาวกัมพูชากำลังดีอกดีใจที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่วัดอังกอร์มาก แต่เชื่อเถอะประเทศไทยพวกเขาไม่สนใจหรอก เพราะยังไงประเทศไทยก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่า แต่พวกเขาไม่อวด แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับเขาบอกว่าผมไม่เข้าใจทำไมประเทศไทยถึงได้มีนักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามามากกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่เข้าใจเราได้ประโยชน์อะไรจากการโม้ครั้งนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงโอเคมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากมันไม่จริง เราจะเป็นตัวตลกอีกครั้งในสายตาของชาวต่างชาติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาขนาดนั้น แล้วเงินหายไปไหนหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอ้างว่าวัดอังกอร์นักท่องเที่ยวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน แต่เงินที่ได้เข้ามาคงจะไม่มาถึงมือของประชาชนสินะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากคลิปมีแค่คนเขมรแล้วก็คนเวียดนามเท่านั้นแหละ ผมแทบไม่เห็นฝรั่งเลยหลักๆก็จะเอาคอมเมนต์กันไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาเนี่ยบางคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ ว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งพวกเขาก็ยังมีความฉงนสงสัยกันอยู่นะครับ รวมถึงตัวของน้าเองเนี่ยน้าก็สงสัยนะครับว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ1ล้านคนต่อวันนี่คือแบบแม่งเยอะมากๆนะครับ คน 1 ล้านคนเนี่ยคิดง่ายๆนะครับ ขนาดเวลาที่เราไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงเนี่ยคน 40,000 คนนี่ยังเดินกันอัดไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ โอ้โห แล้วน้องๆหนูๆเพื่อนๆทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเชื่อพวกเขาหรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวพวกเขาเนี่ยแซงหน้าประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็คอมเมนต์แสดงความรู้สึกแบบสุภาพชนให้น้าหัวงอกเนี่ยได้อ่านด้วยกันละกันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้นะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับย้ำอีกทีฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของนาด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็ขอลากันเลยกันละกันนะครับ สวัสดีและสวีดัตจ้า